ไอเดียผ้าพันคอกับเสื้อมาทำชุดเซ็ตไปดูกัน อ่ะนุชก็ใช้เสื้อ มาใส่ตรงเอวแล้วก็ติดกระดุมไปเลย ส่วนแขนทั้งสองนุชก็จะใช้กำไลสอดเข้าไปนี่ แล้วก็เอาแขนทั้งสองมัดไปด้านหลัง ส่วนผ้าก็มัดมาค่ะ ข้างหลังแล้วก็ดึงขึ้นข้างบนจ้า แล้วก็ติดเข็มกลัดเนาะไปติดที่สร้อย นี่ก็จะออกมาเป็นชุดเซตเนาะด้วยผ้าพันคอแล้วก็เสื้อสวยๆทำได้ง่ายๆจ้า ไอเดียใส่เอี้ยมให้แปลกใหม่ไปดูกันเลย ไอเดียที่หนึ่งนุชก็จะใช้แขนเอี้ยมข้างหนึ่งลงมาแล้วก็ซ่อนส่วนเชือกก็รัดเอวไปข้างหลังนี้ ก็จะออกมาเป็นเดรสเอี้ยมแขนเดียว ง่ายๆเลยวิธีนี้ ต่อด้วยไอเดียที่2นุชก็จะเอาแขนเอี้ยมทั้งสองข้างซ่อนเข้าไปข้างในเก็บส่วนเชือกก็เอาไปรัดเอวนี่แล้วรัดมาด้านหน้านะเนาะจะได้สวยๆมัดโบไปตกแต่งจัดทรง ก็จะออกมาเป็นเดรสโบหน้าสวยๆเนาะง่ายๆ2วิธีนี้ทำได้ด้วยตัวเองเนาะนุชก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อเป็นไอเดียนะ